อ่า
คือเราเอาไก่ต้มขึ้นมาแล้วใช่ไหมพอไก่สุกใช่ไหมเราไปน็อกน้ำเย็นอันนี้มาไม่ทันนะเนี่ยเราเราเราถ่ายตอนนี้ไปก่อน พอเราน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วใช่ไหม ไก่จะสุกไม่สุกให้ดูตรงไหน
ตรงไหนครับ
นี่ดูตรงนี้เลย ข้อมันจะแตก
อ๋อ
ข้อมันแตกคือมันได้แล้ว แล้วเราไปน็อกน้ำเย็นอันนี้พี่ญาข้ามขั้นตอนให้ก่อนเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูใหม่นะก็มาไม่ทัน แล้วพอเราน็อกน้ำเย็นเสร็จเราขึ้นมา เขาเรียกว่าขั้นตอนนี้คืออาบน้ำไก่ อาบน้ำไก่เลยบัง
ไก่อาบเลยครับอาบให้มันเหลือง
น้ำนี่คือน้ำอะไร
ก็คือเรา ก็คือเราต้มก่อนรอบหนึ่ง
ใช่
แล้วขึ้นมานอกน้ำเย็น
แล้วน้ำเนี่ยมาจากไหนคือน้ำมันไก่ที่เราตักขึ้นมาในหม้อเรามามาเรามาพักไว้
อ่าฮะ อืม
เพื่อที่จะเอามาอาบน้ำไก่ให้เนื้อไก่มันเงาวาว
อันนี้คือเป็นเป็นสูตรอะไรครับสูตร
สูตรอิสลาม
สูตรอิสลามเลย
ใช่แล้วคนอิสลามก็มากินที่โกดังพี่ญาได้เลยเพราะ
อืม
บังเป็นคนสอนพี่ยา
อ่า
นะ สูตรนี้เป็นสูตรของบังนะไม่ใช่สูตรของคนอื่นนะ
อ่าฮะ
สูตรของบังแท้ๆเลยอิสลามแท้ๆเลยอิสลามมากินได้แล้ววันหลังบังก็จะสอนพี่ญาทำข้าวหมกไก่
โอ้อันนี้เป็นข้าวมันไก่ก่อน
มา
มันไก่ก่อนครับ
เอาข้าวมันไก่ก่อนนี่นะเราก็
นี่
น้ำไก่
ทาให้ทั่วๆเลยนะ
อันนี้คือการอาบน้ำไก่
อาบน้ำไก่ อาบน้ำไก่เพื่อให้ไก่มันเงาวาวอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันไม่มีแห้ง
นะฮะ
ไม่มีแห้งครับ
เอาต้องกลับด้วยนะกลับด้านด้วยนะเอามา
อืม
ครับ
จะดูแบบจะดูแบบผิวช่ำๆมานะ
ราดลงไปเลย อ่ามันจะฉ่ำทั้งวัน
อ่า
เอามาเสร็จหนึ่งตัวเอามาตัวนี้ อ่าให้ทั่วเลยนะขาเขือเอาไว้ทั่วเลยนะ
อาบน้ำไก่
กลับด้านมา ปีกเปิกเอาไว้ทั่วให้หมดเลย นี่นะเขาเรียกอาบน้ำไก่ให้ไก่มันเงาวาวทั้งวัน เสร็จหนึ่งตัวตัวนี้บาง
ครับ
อันนี้เราจะใช้
อืม
น้ำมันไก่
น้ำมันไก่ที่เราตักออกมาจากน้ำหม้อน้ำต้มไก่อ่ะ
อ่าที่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 เราต้ม
ใช่
อ่า
เราใช้วัตถุดิบไม่ทิ้งเลยครับ
มามา เราใช้วัตถุดิบอย่างดีนะขายยี่สิบบาทเอง
สุดยอดนะครับ
ฮะ
ใช่พี่ยาขาย
ประกันได้ว่า
นี่
ยี่สิบบาท
หาที่ไหนกินไม่ได้แล้ว
จานละยี่สิบเหรอ
ใช่และเป็นสูตรอิสลามแท้ๆเลยนะ
อ๋อ
คนสอนยังบอกว่าทำไม่ได้
ใช่
ที่นี่ที่เดียวครับ
แต่พี่ญาทำให้ทุกคนได้กินไง อยากให้ทุกคนได้ชิมและอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปกับพี่ญานะแต่ทุกคนไม่ต้องขายยี่สิบหรอกทุกคนไปเปิดร้านขายได้เลยสี่สิบบาท
อืม แล้ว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 แต่คนขายเนาะว่าจะขายราคาอยู่อยู่ได้เท่าไหร่
อ่าแล้วแต่ ใช่ แล้วแต่แล้วแต่เลยแต่ถามว่ายี่สิบบาทพี่ญาได้กำไรไม่ได้แต่มันได้น้อย
ได้น้อย
ได้น้อยแต่พี่ญาก็ภูมิใจที่ได้ทำข้าวมันไก่เป็นนะ
อ่า
ครับ
จะได้สอน เอฟ ซี ไง
ใช่
คือทำเพื่อสอน เอฟ ซี มาแล้วพี่นาทีมาแล้วมาดู
อะไรอ่ะ
มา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 
โอเค
มาแล้วข้าวโพดนี่นะ คือ มาจากไหนเอ่ย
เอฟซี นะครับใครอยากทานข้าวมันไก่
มาจากเมืองกาญนะ
ยี่สิบบาทนะครับสูตรอิสลาม
ทำไมถึงมาหาพี่ญาวันนี้
อ่า
ตอนนี้ข้าวโพดออกกันเยอะครับ
มาที่โกดังพี่ญาคนรุมได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็คือ
ข้าวแกงสิบบาทก็มีเหมือนเดิมนะครับ
ข้าวโพดในไร่ออกไม่ทันเขามาหาพี่ญา
แล้วอันนี้เราเรา
ขายไม่ทันตลาด
เราราดเสร็จนี่ก็คือจบแล้วใช่ไหม
ใช่ ราคาตกต่ำ
จบแล้วครับพร้อมขาย
แต่พี่ญาก็เลยให้เขาอ่ะ
พร้อมขายได้เลย อ๋อ
แล้วมันแววสวย
เขาขับมาแล้วมาขอพี่ญาบอกว่าพี่ญาผมขอขายข้าวโพดได้ไหม
พอเราเราปกติเดี๋ยวจะมีการแขวะไก่เนาะ
อ่าฮะ
มันก็จะหยดลงมา
ข้าวโพดราคา
มันก็จะดูน่าทาน
อ่าฮะ
นะ
ไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราในความพอดีของมัน
วันนี้พี่ญาก็ ขายข้าวโพด
และมันที่เราได้จากหม้อเนี่ยมันไม่เหมือนมันไก่
วัน ขายกันอยู่ที่โลเท่าไหร่
ที่เราเจียว
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น
ข้าวโพดหวานโลละแปดบาทครับ
อ่าแปด
ข้าวโพดขาวโลละสิบบาท
ข้าวโพดหวานโลละแปดบาทข้าวโพดขาวโลละสิบบาทช่วยกันมาอุดหนุน
มันไม่แห้ง
พี่ยาไปดูอะไรครับดู
เกษตรกรมาจาก
อ่าดำคำเตี้ยกาญจนบุรีครับผม
วันนี้มีข้าวโพดมา
อ่าช่วยกันนะช่วยกันนะคนไหนอยากช่วยชาวไทยด้วยกันมาซื้อเลยเขาขายเองแล้วเขาวางขายตรงนี้พี่ญาให้ขายฟรีไม่ต้องเสียค่าที่เพราะเราอยากช่วยเกษตรกรนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณมากครับ
มา ลองดูนะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเป็น
เทขายเลยวางเลยปูเลย
เป็นข้าวโพดอะไรครับ
อ่าเป็นข้าวโพดหวานพันเจ็ดสองครับเป็นข้าวโพด
อืม
อ๋อข้าวโพดหวาน
ครับผม
คนไหนอยากช่วย
อืม
ข้าวโพดหวานเจ็ดสองก็คือ
เกษตรกรอืม
ต้มได้ทำข้าวโพดคลุกเนยได้ย่างได้ครับผมเป็นข้าวโพดทานสดครับผม
อืม อ่า เดี๋ยววันนี้พี่ญาช่วยขายเขาด้วยนะ
ครับแล้วมีข้าวโพดขาวข้าวโพดขาวม่วงเนี่ย ต้มได้ทอดได้
อ่า ได้
ย่างได้ครับผม
ได้เทขายเลยเทขายเลยปู
อืม
ปูขายตรงนี้เลย
ปูพรม
เดี๋ยวพี่ญาช่วยโปรโมทให้ช่วยร้องขายให้แต่ให้เขาเก็บตังค์เองเพราะเขาขายเขาเองนะเนี้ยช่วยเกษตรกรได้
มา ขายวันนี้วันเดียวครับ
คือ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เกิดเขามีผักอะไร แล้วเขาขายส่งตลาดกลางแล้วมันราคาตกต่ำเขาจะมาเทขายที่ตลาดเรานะ
อืม
คนไหนที่มีอ่าพืชผักที่ปลูกแล้วแล้วราคาตกต่ำมาขายเลยพี่ญาให้ขายฟรีตรงนี้ ให้ที่ฟรีนะให้ขายฟรีให้คุณมาเปิดขายขายฟรีเลย
อืม ได้
เฉพาะเกษตรกรที่ปลูกเองขายเองนะ ไม่เอาพ่อค้าคนกลางนะให้เกษตรกรขายกันเอง
พอดีเลย แตงกวาผมใกล้จะออกแล้ว
ใช่เอามาเลยเอามาเทขายได้เลย
<laughs>
พี่ญาไม่คิดค่าที่นะ เทเลย นี่นี่มาด้านนี้นี่ เทด้านนี้แบบนี้หันหันหัน
ครับผม
หัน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 
หั่นแนวยาว
เอาไม้มาด้วยไอ้แตงไม้มา อืมเทเลย อ่าช่วยเดี๋ยวพี่ญาช่วยขายวันนี้เทเลยเทเลย
มาดูว่าฝักใหญ่แค่ไหนครับ
มันมีผ้าอีกผืนหนึ่งไหมอ่ะ
ข้าวโพดหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ญาให้ยืมอีกผืนหนึ่งมี เออเออเออไปเอาผ้าใบไหมเขายืมผืนหนึ่งนั่นน่ะอยู่บนนั้นน่ะ นั่นไงผ้าใบอะลูก เสือน้ำมันน่ะเสือน้ำมันน่ะน่ะเออหยิบมา
มาเป็นคันรถเลยครับเนี่ย
ให้เขายืมก่อน
ไปดึงก่อน
เดี๋ยวแยกสองสีนะมีสีอะไรบ้างนะ
อ่าขาวกับหวานก็คือสีเหลืองครับ
โอเค อันไหนอันไหนเหลืองอยู่ตรงไหน
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวขาวอยู่นี้เหลืองอยู่นี้ครับ
เอาตรงนู้นดีกว่าเหลืองอยู่ตรงนู้นขาวอยู่ตรงนี้เออไปปูตรงนู้นไป
ครับ
เขาเสือไม้ไม่พอเราก็ยืมก่อน
ครับผม
เดี๋ยวพี่ญาจะช่วยขายวันนี้
ครับขอบคุณครับ
เอามาใครอยากได้ข้าวโพดราคามาจากสวนมาซื้อที่โกดังแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรนะไหนดู
นี่ครับเนื้อ
อันนี้สีขาวโลละ
สิบบาทครับ
สิบบาทสีเหลืองสีเหลือง โอเคเทเลย สีเหลืองไหนดูดิ มามาไหนสีเหลือง สีเหลืองกี่บาท
แปดบาทครับ
อ้าวสีเหลืองแปดบาทแม่ค้าข้าวโพดคลุกเนยมาเลือกเลยจ้า แม่ค้าข้าวโพดคลุกเนยมาเลือกเลยจ้าโลละแปดบาทมาเร็วๆนี่นะ อันนี้โลละแปดบาท สีขาวโลโลละสิบบาท อันนี้เขาเรียกข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
อ่ามากันเยอะๆเลยนะ เอฟ ซี พี่ยามาช่วยอุดหนุนชาวไร่ชาวสวนที่เขาไปขายที่ ในนู้นน่ะมันราคาตกต่ำมาซื้อที่นี่ได้เลยราคาโดยตรงจาก ชาวสวนชาวไร่เลยนะช่วยกันช่วยกัน
อ่า
มาช่วยกันเยอะๆนะคนไหนได้ยินเสียงพี่ยาแล้วมาช่วยเขาเยอะๆนะเขาจะได้กลับบ้านไปอย่างมีรอยยิ้มนะมากันเยอะๆจ้ะ ไปตัดลงก่อนเลยไปต้อม ต้อมไปตัดลงให้พี่ยาหน่อย นี่นาทีเราไปตัดลงเลยเอานี้ก่อนข้าวมันไก่ไว้ทีหลัง มาแล้วมาแล้วคนซื้อคนแรกมาแล้ว มาช่วยเกษตรกรกันเยอะๆนะลูกค้า เราช่วยซื้อคนละห้าบาทสิบบาทเราได้บุญนะ เราได้บุญกลับบ้านด้วยนะ บางทีการทำความดีเนี่ยเราทำแค่นี้เราก็ได้บุญเยอะนะถ้าเราทำด้วยใจนะทุกคนมาเลยมาช่วยกัน นี่คนแรกเขากิโลนะ หกสิบโล
โอ้
อุ้ย ทำไมเธอใจดีจังเลยอ่ะ นี่แม่ค้าโรงงานเราเป็นแบบนี้เหรอ ใจบุญด้วย หกสิบโลโลละแปดบาท
อ่าอันนี้หวาน
ทำไมไม่เอาไปร้อยโลล่ะแปดร้อยเอง ร้อยโลเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดอะร้อยโลเลยอะ
ไม่เอาหวาน
ประเดิมไปเลยร้อยโล
อันนี้
อันเนี้ยมันแกะได้ไง
อันนี้
เอานี้ไปนะอ่า
แล้วก็อันนี้ไปสามสิบ
คนไหนซื้อข้าวโพดแล้วนะไปช่วยซื้อข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะ แม่ค้าเขาใจดีเราก็ต้องช่วยเขา นี่ร้อยโลอ่ะประเดิมอ่ะ นี่ประเดิมร้อยโล
ขอบคุณมากครับพี่
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ฮะ
ดีใจครับ
เฮ้ยประเดิมร้อยโลเลยอ่ะ